เฮ้ยไปนะแล้วกันกองเอ้ยนปไปครับมันปไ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 ปมปเปไ่นปไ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 ปเปไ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 ไป หรือมวยนางครับกนดเอาครับพูดแรกผู้ใดโซวผู้ได้คู่แรกอ่ะมครับไม่บอกแฝงครับเสียกาวเสียแฟงเถเอาจัดพันมือพันมือพันมือต่อพันมือต่อไปนัมยไหนือมามีอาไนี่แล้วไปคู่กันบนั่นไปคู่กันไปมวยนางลงอดีเห็น เดาบุกใจไว้ไว้ชั่วครับพันมือแล้วกันครับไปม้ถาไปเพื่อนน่ะเพื่อนางงงท่านดีดีท่านดีดกำมไหมไหมกำไหมแฟงท่านได้ฮะกำมไหมเื่อกำไหมบอมือเอาเห็นกรรมไหมไห Cắm nữa là nó cắm mùa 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 cắm mùa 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 Có mùa đâu mùa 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 không mùa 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 Ba tóc bay giảm kịch giảm an toàn. Cáo lan, nó lan, chào bạn Cáo lan, cáo lan. Cáo lan, cầm bằng Cáo lan, cáo lan. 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 Cáo lan. Cáo า้าวีอยาีไ้งไหเอกรรมการกรรมการเป็นเราฟังเอนเแ่ดีมันเ้รารดมมันต้อังมไปตอไป่แข้งพอะพแขงอไอีกแข้งอีกแข่งใม่อีแข้งแข่างหจอีกแครูที่หนึเริมแล้วครับอ้าวมือเอาเอานมแตะกันน้ำแตะกันกัน luôn đẹp anh tè, áo chắc áo, áo, đây, đây, Ê. đây, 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 chạy đằng đây, đây, Đi đây, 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 Ê. À, แกมือครับม้อนเสียตาแพ้แกเสียแกเสียแฟ้งครับ hấp มือ กรกาูนี่ไปทุกันเลยครับารมเมเงี้ยเมเงีกูนี่เดิมเงีอ้าวครับไปที่สามครับเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดผู้ใดสิเป็นผู้ชนะครับเดิมเงี้ยเสียแรกเสียแป้งชนะครับเสียสองเสียสองเสียกาชนะเสียสามผู้ใดสิเป็นผู้ชนะครับอ่าเดี๋ยวกรรมการ แข็งโดนยแข็งไเตีงดใจแล้วเ้การชนครับเยะยอะเล้เวรย้อมกออกกางอัน้ครับอ่ะเยอะเี้ยบเไไป

กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนเลยนะครับรบ,บ๊ายบาย